เอาละครับ แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในรายการ FRS TV วันนี้ก็อยู่เกม Brown Dust 2 อัปเดตประจำสัปดาห์เนาะไม่น่าจะมีอะไรป่ะ เพราะว่าสัปดาห์หน้านี่ ของจริงแล้วสัปดาห์หน้าคือของจริงแน่นอนวันที่ 19 นะครับผมแต่ว่าวันที่ 14 หรือว่าวันเสาร์เนี่ย มันมีไลฟ์นะเดี๋ยวเรามานั่งดูไลฟ์กันไลฟ์ก็คือ dev เขาแบบว่า เหมือนไปถ่ายที่สวนน้ำเลยนะก็น่าดูน่าสนใจนะ เดี๋ยวเรามานั่งดูกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างเปิดตัวอะไรอะไรยังไงบ้าง หรือว่าแบบว่าจะแค่แบบเป็นวิดีโอแบบขำๆอะไรอย่างเงี้ยให้ดูกันนะครับผมไปเรามาดูวันนี้กันว่าวันนี้มีอะไรนะพูดมากแล้ว นี้น่าจะคลิปเป็นสั้นแหละนะครับผมเพราะว่าเป็นแค่อัปเดตประจำสัปดาห์ไม่น่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่ fiend hunter ป่ะอันนี้ fiend hunter ปลาหมึกนะครับผมตีได้แล้ว โอเค แล้วก็ประจำอัปเดตประจำสัปดาห์ที่น่าสนใจเลยก็คือ ตัวละครที่จะเข้ามาให้เปิดเหรอ ก็เป็นน้องเดบิสชุดนี่ ชุดห่วงยางกล้วยนะครับ ก็น่าจะติดเหลืองถ้าเปิดทิ้งไว้นานกว่านี้ หรืออาจจะโดนไปแล้วนะครับผมก็ใครที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะ จะบอกว่า ใครที่มีเนบิสชุดออฟฟิศอยู่ใช่ไหม ก็แนะนำให้เปิดนะ เพราะชุดว่า combo กันนะครับผม skill ของ เนบิสเนี่ยจะ combo กันใน แบบว่าในแต่ละชุดอ่ะเขาจะ combo กันนะครับผมส่วนตัวผมเองก็บวก5ไปตั้งแต่ปีที่แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ2ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับผมก็ แล้วแต่นะครับผมเพราะว่ากิจกรรมของ ครบรอบ2ปีในสัปดาห์หน้าเนี่ยเขาจะแจกป้ายอีคิปฟรีอยู่แล้วนะครับผมแบบแจกป้ายอีคิปแบบบวกตันฟรีอยู่แล้วนะครับขอแค่แบบ login เข้ามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมทำ quest อะไรก็ว่าไปนะครับโอเค part ยังเหมือนเดิมเนาะทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิมอันนี้นะครับผมก็ครบวันแล้ว7วันใช่ไหม ก็อย่าลืมนะครับ refine ครบ30ครั้ง นะครับแล้วก็ทำ quest ป้าย2หรือ3ครั้ง3ครั้งเนี่ยทำ quest ป้าย3ครั้งก็ได้ไปเลยนะครับผมน้องโลเอ็นชุดปกตินะครับ ฟรี1ชุดนะครับผมสำหรับคนที่มีบวกอยู่แล้วก็ไปบวกเพิ่มคนที่ตันแล้วก็กลายเป็นได้ทองไปซะนะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ fiend hunter ใช่ป่ะเพราะว่า challenge กับ normal นี่เราน่าจะจบ15กันหมดแล้ว ใช่ไหมผมจะไม่ผิดอ่ะ15เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ quick battle ไปเลยแล้วกันนะเข้ามาแล้วผมขอ quick battle 15ไปเลย โอเค นะครับก็ fiend hunter ปลาหมึกเปิดให้ตีแล้วธาตุน้ำนะครับใช้ธาตุลมตีเหมือนเดิมนะครับผมก็ ดู comp ได้ตามช่อง YouTube ชั้นนำทั่วไปนะครับผมหาดูได้นะครับผมคงไม่พาตีเพราะว่า ผมก็ไปดูเหมือนกันก็แย่แล้วไม่ใช่นะผมยังไม่อยากเล่นตอนนี้นะผมถ้าเล่นตอนนี้มันจะยาวนะครับคลิปมันก็จะยาวขึ้นไปอีกแล้วเดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์งานต่อนะครับวันนี้มาไวๆเลย เป็นร้อนในที่ลิ้นด้วยโหหนักเลยนะครับก็ น่าจะประมาณนี้ป่ะไม่มีอะไรแล้วแล้วก็ตลับนี่ไอ้ Summer Night นะใครยังไม่เล่นก็เล่นให้จบนะครับผมรู้สึกจะได้ตั๋วนะ ผมเล่นแบบว่าตั้งแต่ปีที่แล้วไปแล้วนะครับก็หมดสิทธิ์นะครับรอ2ปีมาสัปดาห์หน้าแล้วก็น่าจะมีอะไรให้มา เยอะแยะมากมายมากกว่านี้นะครับผมวันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรแหละมันเป็นแค่อัปเดตประจำสัปดาห์นะครับเปลี่ยนตัวไอ แบบตัวหน้าตู้ตรงนี้ให้โลใหม่ เฉยๆนะครับผมแล้วก็ ส่วนพวกแบบร้านค้าก็รีวิวที่1เหมือนเดิมนะครับเนี่ยไอ สายฟ้าเนี้ยนะครับผมถ้าใครคิดไม่ออกว่าจะเอาสายฟ้าไปลงตัวอะไรนะก็คือถ้ามีตัวหน้าตู้อยู่ตัวที่เป็นตัวอีเวนต์อย่างเงี้ยที่แจกตั๋วคืนตรงเนี้ยนะครับผมก็ ถ้าเปิดแล้วเราบวกยังไม่ครบ แล้วไม่ต้องการใช้สายฟ้ากับอย่างอื่นแล้วนะต้องย้ำอีกทีนึงว่าสายฟ้าเนี้ยถ้าไม่ได้ใช้กับอย่างอื่นแล้วนะไม่ได้ใช้กับตัวอื่นแล้วอ่ะก็เอามาใส่ตัวหน้าตู้นี่แหละเพื่อเอาตั๋วอีก10ใบนะครับผมแต่จริงๆแล้วอ่ะไอ้ครบรอบ2ปีอ่ะมันไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะเพราะว่า เขา บอกว่าเขาแจกกันถึง 1,000 โลเลยอ่ะ1,000 โลนี่คือทั้งเปิดฟรีทั้งเปิดแบบแจกอะนะทั้งแจกตั๋วทั้งนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกนะครับอย่าลืมไปลงทะเบียนที่หน้าเว็บไซต์นะยังมีเวลาอยู่อีก7วันนะครับผมก็คือลงทะเบียนได้ก่อนอัปเดตของ2ปีในสัปดาห์หน้านั่นแหละนะครับผมแค่ไปกรอกอีเมลป่ะอีเมลที่แบบใช้เล่นเกมนี้นะครับแล้วก็ได้ตั๋วฟรีนะครับผมก็ ที่เคยให้ดูไปในคลิปที่แล้วนะครับตามนั้นเลยแล้วคลิปที่แล้วก็เหลืองมันเรียบร้อยเนาะตอนรูปน้ำมันนะครับใครอยู่ในดิสก็จะรู้กันดีผมแคปลงให้ดู โอเคครับวันนี้ก็อัปเดตประจำสัปดาห์สั้นๆง่ายๆไม่มีอะไรมากนะครับผมมีแค่น้องเดบิชุดกล้วยมาใหม่นะครับผมเพราะว่ารอบึ้มบึ้มอีกทีนึงคือสัปดาห์หน้าเลยสัปดาห์นี้ชิลๆสบายๆพักผ่อนเคลียร์ daily กันไปทุกวันทุกวันวันละ5นาที10นาทีนะครับผมแค่นั้นเหมือนเดิมมีแค่ fiend hunter มาให้ตีโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าแล้วกันไม่เจอกันใหม่ในวันเสาร์นี้ดิวันเสาร์นี้เรานั่งดูแลกันก่อนโอเคเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์อีกทีนึงแล้วเดี๋ยวว่ากันนะครับผมโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ